แต่ทุกคนโหวตแต่ C ซึ่งหนูรู้สึกว่า C ไม่ได้เพราะว่าหน้ากลมมาก ไม่ได้ไม่ได้จริงๆอ่ะ คือแบบน่าจะเพราะพี่เชอร์เขาแบบหน้าเล็กด้วยแหละ แล้วพอหนูหันตรงเงี้ยอุ้ยกลมมากหนูเลยแบบไม่เอาอะไรเงี้ยอยากได้ B เพราะว่าแบบหันข้างพอดีแล้วมันสวยอะไรเงี้ย เฮ้ยทำไมบีไม่ดีตรงไหนบีมันสวยเข้าใจไหมว่าบีมันสวยสวยทั้งสองคนเลยเนี่ยเห็นไหม แต่หนูชอบ moment แบบของคู่อื่นเขาอะซึ่ง หนูจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าหนูเล่นอะไรแบบนี้กับพี่เชอร์ไปด้วยเหรอจำได้ว่าเหมือนมีอันเนี้ยจำได้อะแล้วก็ท่าท่าหล่อจำได้ จังหวะมันเป๊ะนะไทป์บีอะจังหวะมันแบบ เป๊ะใช่ไหมล่ะบอกเลยว่าไม่ได้นัดกันมาก่อนแล้วพี่เชอร์อยากได้ type อะไรอะ พี่เชอร์ได้พูดไหมหรือว่ามีแต่หนูที่อยากได้ type B <laughs> มีแต่หนูที่แบบโวยวาย type B มันสวย ปรากฏก็คือพี่เชอร์หายหายไปจากไทม์ไลน์ กริบหายไปเลย ไม่นะหนูถามทุกคนหนูจะไปถามพี่เชอร์ทำไมเพราะว่า หนูนึกว่าพี่เชอร์อะน่าจะแบบพูดออกมาแล้วแบบชอบอันไหนมากที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นอะคุยกันไว้ว่าแบบเออเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราทำอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยก็เลยมารอดูวันนี้แล้วหนูก็นึกว่าพี่เชอร์จะพูดอะไรสักอย่างแบบเห็นแล้วแล้วแบบนึกว่าเขาจะแบบมี react อะไรเงี้ยเขาเงียบเหรอ <laughs> คือแบบบอกเลยว่า จริงๆแล้วอะ member ไม่น่าจะ ถ้าสำหรับหนูนะรู้สึกว่า member ไม่ค่อยจะแบบแตะหน้ากันเท่าไหร่แบบมาแตะแก้มแตะหน้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เพราะว่าใบหน้าเนี่ยเป็นจุดที่แบบสิวขึ้นแล้วมันจะเห็นชัด แล้ว การที่แบบให้ใครสักคนอะเอามือมาแตะหน้าเราเนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากคือไม่ไม่ใหญ่ขนาดนั้นหรอกแต่แบบ สมมุติถ้าเกิดแบบมันผ่านแบบเรื่องราวมาแล้วในวันวันหนึ่งแกแล้วแบบเอามือมาจับหน้านี่แบบ มีแง้มนะบอกเลยว่ามีแง้ม เพราะว่าหนูแบบสิวขึ้นง่ายอันนี้ก็สิวขึ้นนะคะ หนูเลยแบบจะแง้มถ้าเกิดแบบมาจับหน้าไม่ชอบไม่ได้ แล้วหน้าแต่หน้าหน้าแต่หน้าจริงๆก็จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันง่ายๆแบบ everyday อะไรเงี้ยสมมติแบบแฟนคลับอยากเห็น moment แบบมุ้งมิ้งของแบบว่า member หนูรู้สึกว่าการเอาแบบหน้าแนบแก้มกันอะมันไม่ใช่ว่ามันแบบ มันอะไรนะแต่สิวมันจะขึ้นง่าย นั่นแหละมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละ <laughs> ซีนที่แบบไปจับหน้าเขาอะมันก็มีอยู่แค่สองซีนนั่นแหละเพราะว่าแบบไม่งั้นก็คือเราทั้งสองคนจะแบบสิวขึ้นใช่ หนูคาดหวังคาดหวังว่าพี่เชอร์จะแบบบอกว่าชอบ type ไหนแต่พี่เชอร์ chill ค่ะ chill เออแต่หนูว่าจริงๆหนูว่าน่ะหนูน่าจะบังคับพี่เชอร์ได้นะพี่เชอร์ไม่ได้สมัครใจจะเลือกแต่แบบพี่เชอร์พี่เชอร์ช่วยบอกได้ไหมคะว่า type B มันดีเลิศประเสริฐศรี พี่เชอร์ก็อาจจะพิมพ์ตามที่หนูบอกก็แบบสิกบอกมาว่า type B มันดีเลิศประเสริฐศรีอะไรอย่างงี้ก็ได้ หนูว่าหนูก็คุยกับพี่เชอร์ไม่รู้เรื่องเหมือนกันว่าพี่เชอร์ก็แบบอันไหนก็ได้ได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าหนูก็คุยไม่รู้เรื่องเหมือนกันยกเว้นหนูจะไปบังคับเขาเพราะงั้นหนูจะไปถามเขาว่าพี่เชอร์ชอบอันไหนไม่ได้หนูต้องไปบอกว่าพี่เชอร์เลือกบีค่ะ เพราะพี่เชอร์เขาไม่ได้ตามใจหนูเขาแบบยังไงก็ได้กับทุกคน ทุกคนแบบเขาจะแบบยังไงก็ได้หมดเลยสมมติที่เป้บอกให้แบบโหวตแบบพี่เชอร์โหวตบีอย่างเงี้ยพี่เชอร์ก็แบบยังไงก็ได้ได้เป้บอกให้โหวตก็โหวตเนี่ยเขาเป็นคนแบบยังไงก็ได้เพราะงั้นหนูต้องบังคับ พี่เชอร์พี่เชอร์มาพี่เชอร์คะน้องมีเรื่องจะปรึกษาค่ะคุณเชอปรางพี่เชอร์อย่าเพิ่งไปไหนนะพี่เชอร์หยุดนะฮะหยุดก่อนคุยกันก่อน <laughs> ว่าพี่เชอร์ชอบ type ไหนทั้งหมด ที่มีมาพี่เชอร์ชอบ type ไหนมากที่สุด พี่เชอร์ชอบ type ไหนเฮ้ยหนุนลุ้นน่ะเดี๋ยวพี่เชอร์ตอบอันนั้นมาทำไงดีอ่ะ ห้ามตอบว่าได้ทั้งหมดด้วยนะห้ามตอบว่าอันไหนก็ได้อันไหนก็ดีหมดหรือว่าให้แบบทุกคนเลือกได้เลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะพี่ พี่มีให้เลือกแค่ A B C แต่มันจะดีมากถ้าเกิดพี่เลือกอ้าวอะไร โอ้ยทุกคน โอ้ยทุกคนช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคา เฮ้ยร้ายกาจโอ้ร้ายกาจ หนูว่าพี่ชอบ B พี่บอกหนูมาว่าพี่ชอบ B ใช่ไหม พี่ต้องช่วยหนู ร้ายร้ายกาจมากไม่ได้ไม่ได้คือหนูอะอุตส่าห์ตัด choice ว่าพี่เชอร์อย่าตอบอันนี้นะอย่าตอบอันนี้นะอย่าตอบอันนี้นะพี่เชอร์ตอบอะไรพี่เชอร์ตอบไม่บอก เฮ้อ อยู่ดีๆก็แบบมี choice เพิ่มขึ้นมาแล้วแบบห้ามไม่ได้ห้ามไม่ทัน ไม่หนูว่าบีมันดีที่สุดแล้ว ขอร้องหนูไหว้พระแล้วนะ พี่เชอร์ <laughs> ร้ายกาจเออหนูว่าไม่ใช่พี่เชอร์แน่เลยเขาแบบล็อกหลบอ่ะเขาแบบ ล็อกหลบอ่ะ โอ้หนูว่าหนูต้องบังคับอะไรพี่เชอร์ นี่คือการบังคับ แล้วพี่เชอร์ไม่ยอมโหวตหรอ ทุกคนนะพี่เชอร์โหวตไปหรือยังคะ พี่เชอร์ต้องโหวตนะฮะเพราะว่านี่มันคือคู่ของเรานะพี่เราต้องแบบไปด้วยกันไปได้ไกลเข้าใจไหมพี่ ว่า <laughs> เราจะทิ้งกันกลางทางไม่ได้ เฮ้ยแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าเกิดพี่เชอร์เลือก C ขึ้นมา ยาวเลยนะ ถ้าพี่เชอร์เลือก C ขึ้นมายาวยาวแบบยาวอ่ะไม่ได้ โอเคพี่เชอร์ห้ามทำอะไรทั้งนั้น ห้ามทำอะไรทั้งนั้นนะฮะ ห้าม ให้พี่เชอร์เขาแบบให้พี่เชอร์เขาจัดการธุระของเขาให้เสร็จก่อนนะฮะ <laughs> ทุกคนเราอย่าไปบีบบังคับนะฮะ หนูไม่ได้บังคับนะแต่แบบไทบีมันดีจริงๆร้ายมากแล้วแบบปิดโหวตเท่าไหร่นะปิดโหวตพรุ่งนี้ตอนแบบ สิบเอ็ดโมง โอ้หนูว่า A มันก็ ก็ดีกว่า C หนูว่าพี่เชอร์เนี่ยยังไงก็ต้องเลือก B ไม่ก็ A แหละหนูว่าเขาไม่เลือก C